ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะอยู่กับผมครับเจนครับ
ก๊อฟแก๊ปค่ะ
วันนี้ฮะเราสองคนครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมามูในเรื่องของความรักแบบปังๆ
อ่า
รวมถึงการเงินแบบจุกๆเลยนะฮะแบบเน้นๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับเรามาตามรอยพี่ก้องพี่พศ
ว้า ค่ะ อ่า
เพราะว่าคราวที่แล้วพี่ก้องพี่พศมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
มาไหว้อ่าใช
ที่นี่ที่วัดไผ่เงินนั่นเองนะฮะแต่ว่า
่ อ่าซึ่งวันนี้เลย
วันนี้
เรามีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์ใหม่เลยค่ะที่ต้องบอกเลยนะคะว่ากระฉ่อนมากนะคะทางด้านแบบว่าความมูแล้วแบบปังเรื่องเงินเรื่องทองก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเอง
อ๋อผมเคยเห็นใน TikTok เยอะมากเลย
ใช่ค่ะก็คือที่นี่เองพี่เจิ้นธรรมดาที่แถวยาวลงมาข้างล่างเลยนะ
ครับ จริงเหรอ
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นบุญของเราสองคนมากนะคะได้มากราบไหว้เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปถามพระอาจารย์ก่อนดีไหม
ได้ครับ
เออเกี่ยวกับที่มาที่ไปนะคะเกี่ยวกับการจัดสร้างนะคะแล้วก็ควรจะขอพรแบบไหนมูแบบไหนถวายด้วยอะไรเราจะได้ประสบความสำเร็จ
ครับผม ได้เลย
นะไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ
ครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่กับพระครูธรรมรังสีนั่นเองครับกราบนมัสการครับ
ค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ใช่ไหมคะพี่เจิ้นค่ะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะเพิ่มเติมเข้ามาคือพระแม่ลักษมีเลยอยากถามพระครูค่ะว่าพระแม่ลักษมีนี่คือความเป็นมาเป็นไปเนี่ยที่นำมาจัดสร้างเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับผม
พระแม่รัศมี
ค่ะ
ของเอ่อคุณวุ้นเส้น วุ้นเส้นอยากสร้างมานานแล้ว ก็โดยคุณนีโน่
ค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตพระครูดุลธรรมนุวัฒน์เจ้าวาดว่าเออหลวงพ่อครับเขาจะมาสร้างพระแม่รัศมีหลวงพ่ออนุญาตสถานที่ข้างบนหน่อยตรงองค์หลวงพ่อดำที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าได้ทีนี้การสร้างเนี่ยมีอุปสรรคเยอะรอบแรกลงหล่อแขนไม่ครบจนสุดท้ายองค์ท่านก็ได้ตั้งจนได้รอบสองก็ไว้ที่วัดไผ่เงิน ชั้นบนด้านสอง
ชั้นบน
ครับ
โดยวุ้นเส้นสร้างพระแม่รัศมี ส่วนหนิงปณิตาสร้างถวายวัด พระแม่ธรณี นีโน่เมธานีบุรศิสร้างพระพิฆเนศสามองค์
โอ้โห
อยู่ด้านบน
โอ้โห
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้อยากทราบเหมือนกันนะครับว่าคุณวุ้นเส้นเขา มามามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะถึงได้มาสร้างแบบองค์ใหญ่มาก
เรื่องเอ่อการงาน
ค่ะ
โชคลาภ
อืม
แล้วก็ครอบครัวความรักหน้าที่การงานเขาก็ประสบความสำเร็จ
แล้วผู้คนนะคะที่จะเอ่อถ้าเกิดจะขึ้นมาสักการะค่ะส่วนมากจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็เอ่อของที่ต้องนำมาถวายองค์พระแม่ลักษมีนี่มีอะไรบ้างคะท่าน
ก็มี มาลัยสีชมพู
ค่ะ
ครับ
นะ คือที่วัดมี มีมีให้บูชามาตัวเปล่าก็ได้
ครับ
ชุดหนึ่งก็ร้อยบาทห้าสิบบาท
อืม
ถ้าไม่มีก็มีธูปให้ฟรี
ครับ
มาบูชาได้พระแม่รัศมีเนี่ยจะปิดสี่ทุ่ม
ครับ
แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเที่ยงคืน
อืม โอ
มากราบไหว้ตลอดได้ตลอดเวลา
้
ครับ
เจ็ดโมงเป็นต้นไปพระแม่รัศมีด้านบนเนี่ยปิดสี่ทุ่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืมอันนี้ถือว่าดีมากเลยเนาะพี่เจิ้นเนาะเดี๋ยวเราไปออกไปไหว้ดีกว่าไหมคะ
ครับ
เพื่อไปขอพรให้แบบปังๆเฮงๆนะจะได้เหมือนคุณวุ้นเส้น
ได้
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะสาธุเจริญพรรวยรวยรวยทุกคนครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับพี่โอแก๊ปฮะและตอนนี้ครับเราก็อยู่บริเวณด้านบนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือซึ่งบริเวณด้านบนเนี่ยหากใครที่มาถึงแล้วพี่โอแก๊ปเราต้องไปไหว้จุดไหนก่อนครับ
ค่ะ ไปไหว้พระประธานก่อนเลยค่ะเจิ้นขา
ครับ
ค่ะแล้วก็จุดต่อไปนะคะหลังจากนั้นเราก็มาทางด้านขวามือพระประธานนะคะก็คือองค์พระพิฆเนศ
อ๋อครับหลังจากไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็ตามด้วยพระแม่ลักษมีนั่นเองครับซึ่งเรามีความเชื่อกันว่าหากท่านใดที่อยากจะขอพรให้สำเร็จนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยให้ขอพรแค่เรื่องเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องเงินก็เงินเลยความรักก็ความรักเลยนะครับหรือว่าโชคลาภก็โชคลาภเลยนะฮะเพราะว่า
อ่า อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าอ๋อ คือไม่สามารถขอแบบได้หลายๆเรื่องหรอเจิ้น
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนมาครั้งหนึ่งก็คืออยากให้ขอแค่เรื่องเดียวเลยแต่ว่าถ้าขอเรื่องนั้นสำเร็จแล้วเนี่ยค่อยมาขออีกก็ได้นะฮะ
อ๋อถ้าก็ต้องใจเย็น
ครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เราจะไปขอพรงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานกันเลยครับ
ๆค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดมูนะครับจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยนะครับก็คือบริเวณด้านหน้าของพระแม่ลักษมีนั่นเองครับพี่ก๊อฟแก๊ปครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหต้องบอกเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแล้วก๊อฟแก๊ปเนี่ยอยากตามรอยค่ะอยากรวยอยากปังเหมือนคุณวุ้นเส้นวันนี้เจิ้นขอพรเรื่องอะไรคะ
ครับ วันนี้การเงินเลยเฉพาะเลยฮะการเงินโดยเฉพาะนะคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้ครับเราจะมีเทคนิคการขอพรนะครับให้ปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยคือตั้งจิตอธิษฐานให้แน่นนะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ขอพรได้เลยครับหลังจากขอพรเสร็จแล้วนะครับเราจะไปนะครับโกยเงินนะครับที่มือของพระแม่ลักษมีนั่นเองครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่า ทางด้านซ้ายเนาะอ่า
นะฮะเรื่องความรักก็ได้นะครับหรือว่าเงินทองหรือโชคลาภก็ได้นั่นเองครับ
ความรักไว้ก่อน
ฮะ
พี่เอาเรื่องเงินก่อน
เงินมาความรักมา
<laughs> มาขอกันเลยดีกว่าค่ะ
ให้ขอพรเลยครับ หลายคนรู้จักองค์พระแม่ลักษมีกันอยู่แล้วนะครับพระองค์เป็นเทวีแห่งโชคลาภความร่ำรวยความงดงามรวมถึงความรักด้วยนะฮะผู้คนเชื่อกันว่าหากไหว้พระแม่ลักษมีแล้วจะสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนาทั้งในเรื่องของเงินทองและความรักจึงทำให้มีสถานที่ไหว้พระแม่ลักษมีกระจายอยู่หลายแห่งในประเทศไทยครับและหนึ่งในนั้นคือพระแม่ลักษมีวัดไผ่เงินโชตนารามที่ดาราสาวสวยคุณวุ้นเส้นเป็นคนสร้างถวายครับ
โดยเชื่อว่าท่านมักจะประทานพรความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน การเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยค่ะ ด้วยความรักต่อองค์พระวิษณุที่ไม่ว่าองค์พระวิษณุจะอวตารไปเป็นร่างใด พระแม่ลักษมีก็จะอวตารไปเป็นพระชายาอยู่เคียงข้างกายนะคะ จึงเปรียบเสมือนตัวแทนของผู้ที่มีความรักที่สัตย์แท้และมั่นคง ดังนั้นนอกเหนือจากเงินทองแล้ว ผู้คนจึงนิยมมาขอพรให้พบกับความรักที่ดีนั่นเองค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับเราก็ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะคุณเตี้ยวแก๊ป
ค่ะ
วันนี้ที่เรามาโชคดีมากๆนะครับคือเนื่องจากเรามาเช้าด้วยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ใครที่อยากจะปังเหมือนพวกเรา
อ่า โอ้โห อ่า
เสริมทั้งดวงทั้งความรัก
ค่ะ ค่ะ
การงาน
โอ้โห
อะไรอีก
การเงินด้วยสิ
การเงินด้วยใช่ไหม
เอออย่าลืมนะคะมาขอพรค่ะกับองค์พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามกันนะคะ
นะฮะ
อย่าลืมมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่นะคะ
ครับ
ช่วงหน้านะคะกลับเข้าสตูค่ะวันนี้มีความน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ